เรียบร้อยบ่ป๋า
แรกผ่านไปด้วยดี
เรียบร้อยบ่ป๋า ไปไสกับป๋า
ไปฉีดวัคซีนวันนี้
ไปฉีดวัคซีนครับผม
5 โมงเย็นเริ่มออกจากร้าน ฉีดวัคซีนนะครับ ไม่รู้ที่ไหน
<laughs>
<laughs> คนขับแท็กซี่พาไป
เจ้านายจัดให้เนาะป๋าเนาะ
เจ้านายจัดให้
เอาได้ก่อนบ้านเฮาเนาะป๋าเนาะ
ไปก่อนบ้านเฮาบ้านเฮาถ่าไปก่อน ยังยุ่งอยู่บ้านเฮา
ครับผม ยังยุ่งๆกันอยู่เนาะ
บ้านเฮา อยู่นี่เขาฉีดไปประมาณ1/4แล้วอยู่นี่
ตอนนี้เป็นเวลา5 โมงแลงครับ
แรงตอนนี้ เขาเบิ่งแต่แถวตลาดเนาะ เบิ่งทางนี้ไงเนาะ บางแถวนี้ ง่ายกว่า
ขี่รถทางขวานะครับ รถทางขวามือ รถแล่นได้สบาย รถบ่ติดคือบ้านเฮา
อ่า
ถึงแล้วอ่ะ
ถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้ว
เข้ายาเข้ายา
มามามา
ถึงแล้วประมาณเนี่ย
ถึงแล้ว
ถึงแล้วถึงแล้วนี่แหละครับ
เดี๋ยวมาฉีดวัคซีนละเด้อนี่เด้อ
อาจจะเป็นตรงนี้เนาะป๋าเนาะ
วัคซีนโคโรนานะครับป้องกันอยู่ข้างหลังนะครับ
อยู่ข้างหลังนะ อ๋อ
มาตามมาเลย
เดี๋ยวมันเอิ้นเจ้านายอยู่
อ๋อ แล้ว
How are you?
I'm fine บ่ละไป
เราจะไปฉีดวัคซีน เจ้านายเดิน
It's a nice name, אבל אני לא יכול לעשות כלום עד שלא תביא לי את
אני אומרת לך, המספר שלו זה 747 01. כן.
Yeah. Very. So tell me what's the name of the father?
ขึ้นเขียง วัคซีนป้องกัน โคโรนา <laughs> เข็มแรกครับเข็มแรก <laughs> เนี่ยครับ เรียบร้อยป่ะป๋า
เรียบร้อย
เอ๊ะ
ผ่านไปด้วยดี
เรียบร้อยป่ะป๋า
ผ่านไปด้วยดีเรียบร้อย no problem ไม่มีปัญหา
<laughs>
<laughs>
แจ๋วเลยยิ้มเลยยิ้มเลย บรรยากาศ
บรรยากาศ
หลังฉีดวัคซีนเนาะป๋า เขาให้รอ10นาที
บรรยากาศ 10 นาที
10นาทีเพื่อดูอาการ
ดูอาการแพ้หรือเปล่าอะไรหรือเปล่า
ครับถ้ามีการแพ้ปวดหัววิงเวียนเขาสิได้เอาเขาหามเขาโรงพยาบาลเลย
เนี่ย
ครับ <laughs>
ศูนย์ ชั่วคราวเขา
คนก็สิบ่หลายจั่งซี้ล่ะ
อืม
כן, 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 זה כאילו אתה צריך זה.
กะว่าถ้าเราเกิดให้รอ10นาทีเพื่อให้ยาแล่นไปนำตัวเรา
เริ่มแล้ว
ครับ
ปวดจัด
ถ้าเกิดวิงเวียน ปวดท้องปวดวิงเวียนที่เจ้านายบอกเมื่อกี้น่ะเขาก็สิหามเราเข้าโรงพยาบาลเลยบัด มับคานี่ <laughs> แต่ว่าสุดยอดเนาะป๋าเนาะ
อ่า
ถือว่าได้รับวัคซีนแล้ว
บ่เจ็บบ่เจ็บแล้ววัคซีนน่ะ
ครับผม
อาจจะบ่เจ็บบ่เจ็บ
บ่เจ็บเนาะบ่เจ็บ ครับบ่เจ็บ
เขาฉีดบ่เจ็บเลย
ครับแต่ว่าถ้าเบิ่งปฏิกิริยา
10 นาที
ของยาซื่อ ปฏิกิริยายา
ปฏิกิริยาของยาฤทธิ์ยา
ครับ
ดูฤทธิ์ยาก่อน
10นาทีนี่ครับ นี่ครับเจ้านายก็กับ แท็กซี่
ยังบ่
มาท่ารับอยู่นี่
ยัง17 นาฬิกาแต่มืดแล้วนะที่นี่
17 นาฬิกาเนาะแต่ว่ามืดแล้ว
แต่มันมืดแล้ว
ครับผม
หนาหนาว
เดินทางกลับเนาะป๋าเนาะบัดเนาะ
กลับกลับกลับมื้อนี้กลับเด้อกลับเด้อบัดนี้
กลับแล้วเด้อแค่นี้แหละ
กลับหม้องเฮ็ดงาน
เดี๋ย วจั่งพ้อกันเนาะ เดี๋ยวไปพ้อกันในคลิปพุ่นละ
เข็มสอง
อีสานพลัดถิ่นหากินไกลบ้านแล้วก็เข็ม2อีกประมาณ2อาทิตย์ครับ
ฉีด2 วีค
ครับผมโอเคครับสวัสดีครับ
บ๊ายบาย